กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ไม่ว่าจะเป็นหมู่เจ็ดบางปลาหมู่หนึ่งบ้านบางโนด หมู่สองบ้านชัยราม บางส้น ซาลาแก้ว ที่ไหนก็แล้วแต่กับที่เที่ยงตามสายของ หมู่เจ็ดบ้านบาง บ้าน บางปลา ไปถึงลงมือก็กราบคารวะ วันนี้พบกันอีกครั้งพ่อแม่พี่น้องครับ เพื่อที่จะมาทำความเข้าใจ ในเรื่องต่างๆที่จะเกิดขึ้น วันนี้วันที่สิบ วันที่สิบมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ถึงตรงกับวันเด็ก วันเด็กนี่เขากำหนดว่าเป็นอาจวันวันเสาร์ อาทิตย์แรกของปี ซึ่งวันนี้วันเสาร์วันปีปีนี้คือตรงกับวันที่สิบ เพราะฉะนั้นลูกๆหลานๆพ่อแม่พี่น้องเออมันมีกิจกรรมต่างๆ ที่จะทำที่จะมีการจัดปีจัดวันเด็กนะครับ โดยเฉพาะเทศบาลก็แปดก็จัดหญิงใหญ่ ที่อื่นก็มีนะครับ เพราะฉะนั้นจำไปด้วยนะครับเดี๋ยวไปขึ้นกิจกรรมนะก็ตามออกกามฟันก้องวันเด็กปีโยกาวนี่ไอ้เลย ไอ้หลวงอุ้ยบอกเลยนะครับว่ารักชาติไทยใส่ใจโลกนี่ของจากนายกอนุทิน รักชาติไทยใส่ใจโลกครับ ก็มีความสุขลูกๆหลานๆเกี่ยวกับ วันปีใหม่ นะครับ เหลือกแลและลูกก็ไปที่ไหน ก็ไปได้ครับมีจับกล้องวันมีอะไรประมาณนั้นนะครับแต่ที่สังเกตเทศบาลก็แปดในจัดใหญ่นะครับประมาณนั้น เอาเรื่องที่ต้องพ่อแม่พี่น้องครับจะต้องมาทำความเข้าใจเรื่องการเลือกตั้ง สสหรือสมาชิกสภา ราษฎร ที่จะเกิดขึ้นในวันที่แปดกุมภาพันธ์หกเก้า กุมแปดกุมภาพันธ์หกเก้า จะมีการเลือกตั้งสสหรือสมาชิกสภาราษฎร ก็ยังไม่กี่วันพ่อแม่พี่น้องเออยังไม่ถึงเดือนผู้ใดต่อเช้านี้เลือก นายกอบจหรือสอบตก่อน ต่อเช้าสิบเอ็ดนะครับเลือกนายกอบตนะครับ และสมาชิกอบต ก็ว่ากันไปกับตามขั้นตอนการลองของการเลือกตั้ง ใครลงสมัคร ก็ต้องดูเลยเองว่ามีศักยภาพมากน้อยแค่ไหน นี่ก็คือการเมืองระดับท้องถิ่นพ่อแม่พี่น้องเออ ของเรานี่ไม่ต้องเลือกแล้วเพราะเราเลือกก้อนแล้วคือเทศบาล แต่อบตนี่เลือกลั่งเทศบาล ตรงกับวันที่สิบเอ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ทีนี้มาดูรายละเอียดพ่อแม่พี่น้องเออการเลือกตั้งของสสนะพ่อแม่พี่น้องนะ เรียกว่าผมก็ได้ย้ำไปแล้ว แต่ยังไม่ละเอียดพอ วันนี้ก็มาย้ำเอาความตรงย้ำอีกทีหนึ่งเพื่อจะให้ละเอียดและให้เข้าใจตรงกันครับ กฎหมายรัฐธรรมนูญระบุว่าการไปลงคะแนนเสียงของสสหรือสวเป็นหน้าที่ผมไม่เป็นนะไม่ใช่เป็นสิทธิ เป็นหน้าที่ความหมายว่าคือจะต้องไปลง ถ้าไม่ลงคุณจะเสียสิทธิ์บางประการครับ เอาถ้าคนบางคนที่ไม่เคยคิดอยากจะลงการเมืองหรืออะไรแล้วแต่ก็คือไม่แน่บอกไม่พี่น้องเออ ไม่แน่บางทีเราอาจจะนึกได้ว่าจะสมัครโน้นสมัครนี้ ถึงฐานไม่มาลงคะแนนรอรอ หรือรอวอทั้งหมดประมาณนี้ครับ มันจะเสียสิทธิ์นะครับ เพราะฉะนั้นเชิญชวนครับวันที่แปดกุมภาพันธ์หกเก้า เลือกซ่อซ่อ พ่อแม่พี่น้องครับซ่อซ่อของเรานี่มีทั้งหมดกี่คนในเจ็ดสิบเอ็ดจังหวัดนี่มีซ่อซ่ออยู่ประมาณห้าร้อยคนครับ โดยแบ่งออกเป็นสองส่วน หนึ่งซ่อซ่อ เขต นะครับสอง ซ่อซ่อที่ได้มาจากพรรค เพื่อไปคำนวณ คะแนนปาร์ตี้ลิสต์ ของแต่ละพรรคเดี๋ยวผมจะอธิบายอีกทีนะครับ เพราะฉะนั้นวันที่แปดกุมภาพันธ์หกเก้าสิ่งที่พ่อแม่พี่น้องขาดไม่ได้คือบัตรประชาชนหรือเอกสารที่อ้างถึงบัตรประชาชนทางหน่วยราชการ มา ออกให้บัตรประชาชน ใบขับขี่อะไรประมาณนี้ครับพ่อแม่พี่น้องครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับบัตรประชาชนถึงแม้จะขาดอายุก็สามารถใช้ได้นะพ่อแม่พี่น้องนะ เพราะฉะนั้นการเลือกไทม์ไลน์เอาไม่ใช่คำว่าไทม์ไลน์ของการเลือกตั้ง เพราะมันนี่ปีพอปีนี้ มันมีผวงขึ้นมา อีกใบหนึ่ง หนึ่งใบ สีเขียว สีเขียวบอกไว้แล้วนะเลือกซ่อซ่อหรือสมาชิกสภาราษฎรครับ บ้านเรานี่คือเขตสาม ครอบคลุมพื้นที่อำเภอหัวไทรอำเภอเชียนใหญ่อำเภอเฉลิมพระเกียรติและบางส่วนของอำเภอปากนัง เขตสามครับ ที่ผมเช็คแล้วเมื่อว่าเนี่ยผมบอกผิดหมดไปน้องเออ พอเข้าใจแบบนั้น ซ้อวาตีซ้อซ้อที่ลงสมัคร ในเขตสามเรามีทั้งหมดเก้าคนครับคนที่เก้าเนี่ยผมยังหาไม่เจอว่าคือใคร เก้าคนมาเป็นน้องครับเอาคนเดียว เพราะฉะนั้นบัตรสีเขียวคือบัตรเหลือกซ้อซ้อพ่อแม่พี่น้องเข้ามาปั๊บเช็ค ลำดับเลขสีของพ่อแม่พี่น้องแล้วให้เจ้าหน้าที่ เข้าเช็ครายละเอียดแล้วก็จะให้บัตรเลือกตั้งสีเขียว ก่อนนะครับ อันนี้คือไปเลือกซ้อซ้อชอบเบอร์ไหน เลือกเบอร์นั้น แบบฟอร์มในลักษณะก็คือเขียนเบอร์แล้วก็จะมีสี่เหลี่ยมอยู่ อ่าอยู่ข้างหลัง สมมติว่าหมายเลขหนึ่ง นะครับแต่ข้างหลังก็มีสี่เหลี่ยมและเราไปลงกับเราไปลงเลือกตั้งก็ไปขีดในสี่เหลี่ยมนั้นแหละครับ แต่บางนิดก็เบอร์ใหญ่มันพิษเหลาผมไม่ลงนะ คนที่เคยพิษก็แล้วพิษเหลาก็ยังมี เพราะฉะนั้นวิธีการต่างๆให้ช่วยบอกกันครับบางคนอาจจะไม่เข้าใจ นะครับเพราะเรามีเก้าคนเลือกได้คนเดียวนะครับจะกล้าร่องเบอร์ด้ามเบอร์ไม่ได้นะครับ หรือบางคนอาจจะเขียนอะไรก็ไปในในบัตรเลือกตั้งติดคุกนะผมไม่น้องนะ เพราะฉะนั้นนั่นคือบัตรสีเขียวเลือกตั้งซ้อซ้อ พอเข้าคู่ห้าเขาจะให้ บัตรสีเขียวซ้อซ้อ อีก ไทม์ไลน์ตัวที่สองก็คือหลังจากให้สีเขียวแล้วก็ให้สีบัตรสีชมพู สีชมพูนี่คือเลือกผัก ผักนี่จังอู้อย่างนั้นเม็ดผมไม่พี่น้องเออ นะครับมีห้าหกสิบว่าผัก เพราะฉะนั้นพ่อแม่พี่น้องจะต้องจำให้ดีว่าชอบผักไหน ปากกาผักนั้น รูปแบบ ของ บัตรเลือกตั้งที่ชมพูหรือบัตรเลือกตั้งผักเนี่ย ก็จะมีไม้เหล็กอยู่หน้าแล้วก็จะมีโลโก้ของ ผักนั้นแล้วครับแล้วก็จะมีชื่อ เพราะฉะนั้นจงจำไม่ได้ว่าไม่รู้ว่าผักที่เราจะเลือกก็นี่ชื่อไอ้เลย แล้วจำชื่อมันจะหายว่า นะครับ สมมติเราจะเลือก เบอร์สามเจ็ด เราก็ไปคิดเนี่ยเบอร์สามเจ็ด คิดก็ได้เบอร์เดียวเหมือนกันบอกเลยนะต้องเบอร์เทียครับ นี่คือการเลือกผัก เลือกผักเพื่ออะไรบอกไม่พี่น้องครับเลือกผักเพื่อที่จะไปคำนวณบัญชีรายชื่อผมบอกเรียนรับเลยว่าโตโต้ มีทั้งหมดห้าร้อยคนเป็นโตโต้เขตสี่ร้อยเป็นโตโต้บัญชีรายชื่ออีกหนึ่งร้อย ก็รวมแล้วกับห้าร้อย สีเขียวเหลือกรอบๆบอกพี่น้องนะ ชมพูเหลือกผัก พอเหลือกเสร็จแล้วก็ไปได้ในบัตรในตู้แล้วครับมันตรงกับเรียบร้อย นะครับตู้สีเขียวก็ได้ตู้สีเขียวสีชมพูก็ได้สีชมพูยามนาทีก็คงจะแน่นยำแล้วครับดีกรรมการดีกรรมการเลือกตั้งนะครับที่อยู่ในกูว่า ทีนี้มันไม่พอบอกพี่น้องเออการเลือกตั้งครั้งนี้นี่ ก็คือมีบัตรที่เรื่อง ให้พ่อแม่พี่น้อง เลือก นะครับเพื่อลงประชามติ เพราะกฎหมายรัฐธรรมนูญปีหกสิบนี่ครับได้กำหนดไว้ครับว่าการเปลี่ยนแก้ไขรัฐธรรมนูญปีหกสิบนี่ จะต้องทำประชามติก่อน ที่จะมีการเลือกตั้ง หรือตามปลอมกัน ในรายละเอียดก็มีเป็นบัตรให้หมายหลักนะว่าบนพี่น้องครับ คือจะมีตัวอย่างครับว่าตัวอย่างบัตรออกเสียงออกเสียงประชามติมีอะไรเรียบร้อย ถึงก็จะเขียนแล้วพอไปพี่น้องว่าประเด็นฐานเห็นชอบว่าสมควรมีรัฐธรรมนูญฉบับไม่หรือไม่ ฐาน เห็นชอบว่าสมควรมีรัฐธรรมนูญฉบับไม่หรือไม่ ตอนนี้เราใช้ฉบับสองห้าหกศูนย์อยู่นะครับ รัฐธรรมนูญของเราตอนนี้ฉบับหกศูนย์นี่คือฉบับที่ยี่สิบเดี๋ยวผมไม่พี่น้องนะ เพราะว่าหน้าหมากไว้ในโลก นะครับกฎหมายรัฐธรรมนูญมีสองแบบกับหนึ่งหลายหลักร้อน ร่องจารีตประเพณีมันก็อังกฤษในจารีตประเพณีเขาไม่ได้บันทึกไปหลายหลักร้อนแต่ปฏิบัติตามจารีตประเพณีฉบับ รัฐธรรมนูญเขาก็มีเพียงฉบับเดียวแต่ก็เรานี่ยี่สิบเลยไม่รู้ แล้วปลำจริงกับบีแก ผมอ่านข้อมูลของรัฐธรรมนูญปีหกศูนย์นี่ผมว่ามันดีนะ ควบคุม นักการเมืองที่จะสมัครเข้าไปเป็นสสหรือบัญชีรายชื่ออะไรประมาณนั้นครับ ทีนี้ในรายละเอียดไม่ใช่เขียนคือด้านซ้ายจะบอกว่าเห็นชอบ เห็นชอบก็ไม่เห็นชอบไอ้เปลี่ยน อีกช่องนึงครับไม่ว่าก็ไม่เห็นชอบ ถ้าดุกระไปมาพี่น้องเห็นด้วยว่าไม่เห็นชอบไม่ไม่คือไม่ให้เปลี่ยนรัฐธรรมนูญปีหกศูนย์ ก็การในช่องไม่เห็นชอบ ทีนี้ขั้นตอนของมันก็คือเมื่อพอพี่น้องเลือก ซ่อซ่อและก็เลือกพรรคเรียบร้อยแล้วก็เดินต่อต่อไปเดินต่อไปอีกนึงครับพอมันจะรวมอยู่ในกูหาเดียวกันนะครับ เขาก็ไปเอาเอาบัตรไปให้เขาเขาก็จะให้ บัตร ออกเสียงประชามติ แล้วพ่อแม่พี่น้องก็ไปกาเลยครับให้เลือกสองอย่างนี่ครับพ่อแม่พี่น้องอันนี้ไม่เกี่ยวกับพรรคเลยนะ ถ้าเห็นชอบก็การในจองเห็นชอบ แต่ถ้าไม่เห็นชอบก็การในจองไม่เห็นชอบ ไม่ใช่ว่าก้าวไม่ใช่ว่าเชิญชวนไม่ใช่ว่า แรงบรรนุนไปนี้กับในความคิดของผมนะครับด้วยความเคารพพ่อแม่พี่น้องเออเราอาจจะคิดไม่เหมือนกันแต่ผมว่ารัฐธรรมนูญฉบับหกศูนย์นี่คือรัฐธรรมนูญปราบโกง เพราะฉะนั้นไม่น่าจะเปลี่ยนโดยเฉพาะหมวดจริยธรรมนี่ ที่ทำให้บอกว่าที่เราไม่สมัครได้ลุยพ่อแม่พี่น้องเออ เพราะฉะนั้นนั่นก็คือ คือการเลือกตั้งเพราะฉะนั้นผมบอกค้างไว้ที่ใจว่าการเลือกตั้ง ที่จะออกอีกใบหนึ่งนะครับก็คือ ประชามติ เอกสารแบบฟอร์มใบใบประชามติจะเป็นสีเหลืองนะครับ จำไว้ดีนะครับสีเหลือง พอเหลือกท่อท่อเด็ดยอตูเด็ดก็ไปให้เจ้าหน้าที่แล้วที่จะให้บัตรสีเหลืองพ่อแม่พี่น้องไปกาเอ็นจอบหรือไม่เอ็นจอบ แต่นักการเมืองมันจอบ เปลี่ยนแล้วครับ มันอยากเห็นชอบแต่เรา คิดว่าไม่เห็นชอบดีว่า <laughs> กับนี่คือรายละเอียดนี่คือไทม์ไลน์ครับ พอหลังจากพ่อแม่พี่น้องได้บัตรที่อยู่ที่เรื่องแล้วก็ไปคิด ไปกา ในช่อง หรือจะให้เหลือคือเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบครับกะเนี้ยคือไทม์ไลน์แล้วก็ประมาณนี้ เพราะฉะนั้นพ่อแม่พี่น้องครับยืนยันกับว่ากฎหมายนูนของเรา แก้กันบ่อยเหลือเกินครับนี่ครั้งนี้อกสู้นี่คือหยิบฉบับที่ยี่สิบเลยนะครับ แต่แกไม่เหลาหยิบเอ็ด นะครับเพราะฉะนั้นพ่อแม่ขึ้นอยู่พ่อแม่พี่น้องเห็นด้วยหรือไม่ที่จะ ลงประชามติว่าเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบถ้าไม่เห็นชอบก็ไม่ว่าสภา สภาก็คือสสนะครับคือสมาชิกสภาราษฎรนะครับ และรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรี ก็ไม่สามารถแก้ได้ นี่คือรายละเอียดพ่อแม่พี่น้องนะเพราะฉะนั้นย้ำอีกที่พ่อแม่พี่น้องเออเพื่อความเข้าใจตรงกันครับ เราเลือกตั้งรอรอ ลงประชามติตรงกับวันที่แปดกุมภาพันธ์หกเก้าหรือประมาณเดือนหนึ่ง เพราะฉะนั้นคนที่มีสิทธิ์ ในการลงคะแนนเสียงครับ ก็มาเช็คดูแล้วครับว่าพ่อแม่พี่น้อง จะเลือกในกูห้าที่ไหนโดยเฉพาะบางปลากันเนี่ยเลือกอาคารอเนกประสงค์ บางโนดก็เลือกอาคารอเนกประสงค์ หมู่ต้องใจรามก็เลือกที่โรงเรียนบ้านบางโนด เพราะฉะนั้นเมื่อพ่อแม่พี่น้องก้าวกูห้าก็จะได้บัตรสีเขียวกับสีชมพูสีเขียวเหลืองซ่อซ่อ ซ่อซ่อนี่คือมันจะมีเบอร์นำหน้าเขตด้ามเรามีเก้าคนบ่แม่พี่น้อง ถ้าสมมติว่าจะเลือกเบอร์แปดไปกา สี่เหลี่ยมในช่องเบอร์แปดกาเบอร์เดียวเท่านั้นบ่แม่พี่น้องนะ จะกาไล่เบอร์ไม่ได้เดี๋ยวจะเป็นบัตรเสีย แล้ววิธีการกาคือกากบาท พิษนะครับ อย่าไปคิดตู้คิดตู้กับกระเสีย เดี๋ยวก็จะมีตัวอย่างเมื่อกี้ว่าก็จะต้องไปถึงบ้านนะครับ ช่องบัตรสีชมพูก็คือเลือกพรรค ชอบพรรคไหนก็เลือกพรรคนั้นผมบอกเลยว่าพรรคมันมีอยู่ที่ห้าสิบพรรคของพ่อแม่พี่น้องครับ ชอบพรรคไหนก็จำไม่ดีครับชอบ ถ้าชอบตามเจ็ดก็ไปกา สี่เหลี่ยมในเจาะล่างหยองตามเจ็ดแล้วก็จะมีโลโก้อยู่ในสี่เหลี่ยมด้วยนะครับถ้าต้องการจะเลือก เบอร์กล้อง ผักน้อยผักไหนครับ นะครับมีไล่ผักจำไม่ได้แล้วนะครับ ผักสิบจ้องผักสิบสาม นะครับนี่คือ บัตรสีชมพูเมื่อกากบาทเสร็จแล้วก็ไปใส่ตู้สีเขียวก็คือตู้สีเขียวเหลืองร่อๆก็ใส่ตู้สีเขียวเหลือกผักก็ไปใส่ยอดตู้ สีชมพู ทีนี้พอหลังจาก เลือกตั้งร่อๆบัตรสีเขียวบัตรสีชมพูยอดเรียบร้อยแล้วก็เป็นขั้นตอนของการประชาลงเลือก ให้ความคิดเห็นในการลงประชามติ การกระทำหน้าที่จะให้บัตรสีเหลือง แก่พ่อแม่พี่น้อง เพื่อพ่อแม่พี่น้อง ไปกากบาทในช่องเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบ เนี่ยขั้นตอนมีประมาณนี้ครับแต่แต่จะทำเป็นร่องช่วงไทม์ไลน์นะครับจะทำเป็นร่องช่วง นะครับช่วงแรกคือการเลือกตั้ง ร่อๆกับเลือกตั้งพรรค ช่วงที่สองก็เป็นการเลือกตั้ง เป็นการเลือกตัวประธานตัวนะครับเป็นการเลือกประชามติออกเสียงประชามติ เพราะอันนี้คือรายละเอียดพ่อแม่พี่น้องเออผมพยายามที่จะมาบอกให้พ่อแม่พี่น้องคือไม่ต้องการให้พ่อแม่พี่น้องทำบัตรเสีย เพราะการเลือกตั้งเป็นหน้าที่ พอเราได้รอๆดีๆเราเราได้บุคคลดีๆเข้าไปบริหารประเทศนั่นคือเป็นผลดีกับพ่อแม่พี่น้อง เพราะฉะนั้นเหลือคนดีๆเหลือคนที่ใช้เหลือคนที่ชอบ พ่อแม่พี่น้องต้อง นะครับพ่อแม่พี่น้องต้อง กำหนด ทิศทางของการเมืองได้โดยประกาศของพ่อแม่พี่น้องนะครับ อย่านอนหลับตับติดพ่อแม่พี่น้องเออ ฉันไม่ลงไม่ปลื้มแม่ ไม่ได้พ่อแม่พี่น้องก็ความกรุณา เพราะประเทศไทยเป็นของเราทุกคน หกสิบเก้าล้านเจ็ดสิบล้านเป็นของเราทุกคนป่าที่ก็มาจากของเราทุกคนเพราะฉะนั้นเราจะกำหนดทิศทางของพรรคการเมืองระดับชาติโดยปลายปากกาของพ่อแม่พี่น้อง ไม่ว่าการเลือกตั้งร่อๆบัตรสีเขียวไม่ว่าเลือกการเลือกตั้ง ชมพู เลือกพรรคเพื่อไปคำนวณบัญชีรายชื่อปีที่แล้วประมาณตกสามร้อยเสียงหนึ่งได้หนึ่งคนนะครับ แล้วก็ ใบสุดท้ายก็คือใบสีเหลืองการลงประชามติเอาเลยครับพ่อแม่พี่น้องครับ นี่